นิ่ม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 
Marked a location.
นิ่มนิ่มนิ่ม
นี่
นิ่ม
บ้านหลังรถ
เฮ้ย
ปกติ
เอ็ม เค ตรงนี้
Watch out!
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เฮ้ยหัวหัวปั๊มอยู่ไหนวะน้อง
นอนอยู่
Watch out!
ตรงนี้เลยพี่
น้อง left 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 ซ้ายซ้าย
Marked a location.
ฟันนี่วันวัน
cover you cover cover cover
ของ
ชั้นสองชั้นสอง
Healing healing healing.
First floor first floor ฟันนี่
Oh.
Nine. Enemy enemy ข้างหลังข้างหลัง
Watch out!
I see enemy behind the wall.
Okay.
โอ๊ย
Head toward this point.
Low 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 low. Wait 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 wait.
No, I, I smoke, I smoke.
Push further. Okay okay okay. I push further.
Satu kuah.
ขวาขวาขวา
Kuah kuah kuah.
Watch out!
โอเค cover cover me. โอ้
Oh,
ตายตายตาย
ตาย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 
ตายตายตายเย้
If you not one, what you say?
One what is it? เฮ้
Mm, not one.
เอ่อ knock one.
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
What?
แตกหนึ่ง
Not two?
แตกสอง
Not three?
แตกสาม
Oh, แตกหนึ่งแตก
แตกหนึ่งแตกแตกแตก easy
แตก
แตกแตก
แตก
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 แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
แตกสอง
แตกสอง
แตกสาม
แตกสาม
รัตะหมดตี้เอ้ย enemy
Three สาม
หมดตี้
เฮ้ยเข้าหัวได้ไงวะ
Marked a location.
Let's go, let's go.
รัตตะ หมดตี
Rata.
หมดตี เย่รัตตะอินมาเลยรัตตะ
Moti.
ไดออไดออหมดตี
Rata. Moti.
เย่ หมดตีเซมไดออไดออ
Oh. แตะนี้
แตกสอง
เอ๊ะ
ใหญ่ๆแตกหนึ่ง
แตะ แตะนี้แตะแตะนี้แตะสอง
แตกสอง แตกสาม
แตะสาม
หมดตี
มอติมอติมูติมอติ
หมด
โม
หมด
โอ้มอดโอเค
หมด
มอติ
ติ
มอติอ๋อ
หมดหมดติ เย่
มอติมอติ โอ้ แตะหนึ่ง แตะสอง
Nice
แตะสาม
really really nice
มอติโอ้โอ้โอ้
โอ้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 นี่หมดตีเรียบ
เยอะ
What the fuck
Come save me first.
นอกกับพี่ข้างบน
ไอ้ปัน ไปช่วยมัน
Come save me one. Come save me.
โอ้โห
Okay, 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 okay.
โอเคหมดตี ปันท้ายมาน้องเอาดิ
Why me?
<laughs> I don't know.
<laughs> Go, go, go.
อันหนึ่ง พี่เบียร์
Chicken, chicken.
โอเค chicken เงียบไปปันหน้าพี่ โอ้
Shoot, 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 shoot. Shoot, shoot, shoot. Shoot the ball.
no
Shoot the ball. <laughs> Shoot the ball.
no oh โอเค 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 right
Okay, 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 okay.
Okay
Thank you, thank you.
sorry why
Kakung kak.
why not me?
Kakung kak. What about me?
<laughs>
What about me?
What about me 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 together Yay nice เอ้าไอ้ปันรถข้างหน้าข้างหน้า
บ้านนี้เหรอ
เออบ้านล่างเนี่ยเพี่มันขับรถอยู่ นี่ไงเมื่อกี้
Hmm. Oh, tak ni, tak ni. Oh, mati, mati.
ตายหนึ่งหมดตีเย่ Why you learn it so fast?
Eh, no lah. Because so easy.
No, you you know stupid that uh, number two stupid.
Yeah.
นั่น
Stupid. <laughs>
นั่น
Nine, nine,
แต่กูโง่ซะแล้ว
nine. Nine stupid, nine, nine, stupid, nine.
<laughs> เออ just kidding just kidding Number two is uh, nice T D M and nice rank. It's uh, bad in tournament and bad in scrim. เห็นปะปังสองลูกเลยวะ
เห็นแล้วพี่แฟร์หมดเลย
เฮ้ยโล่งๆเลยปัน
อุ้ยพี่เบียร์ไม่ลงเต็มเลย
กูนอนเลย โหยังมองไม่เห็นเลยวะไอ้ปันเช่นมี ดี พี เนาะกูมองไม่เห็นเลยเจ้าแม่งบังปันอยู่นี่นะ
อืม
กดให้พี่ทีน้อง พี่ไปเนินต่ำปันกดมาดิ ยิงมาเลยต้นไม้อะมาหลบฝั่งเอง
ตัวเดียวน้องหนึ่งพี่เบียร์
เจ็บปะมันหลบฝั่งเอง ยิงมาเลยกดมาเลยยิงไม่โดนเลยวะ
เฮ้ยพี่เบียร์หัวแตกสองตัวพี่เบียร์หลังต้นไม้
ตรงไหนอะ
น้อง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 ในต้นไม้เลย
ตัวนึงตัวนึง
พี่มองไม่เห็นเลยวะปัน
ในสโมกอ่ะพี่น้องแล้วเหลือ บ้าน
Watch out!
ไม่มันมีตัวนึงดิเอ็งยิงน้องสองแล้วเหรอตรงเนี้ย
ผมมันขึ้นน็อกเดียวนะที่ผมยิงอ่ะน็อกเดียว
มันมีสองตัวอีกตัวอยู่ไหนวะไอ้ปันอีกตัวที่อยู่ต้นไม้อะเอ้า
ไม่รู้ผมเห็นตัวมันตรงสโมกผมไม่เห็นเลยเลย
เอ็งยิงมาตรงต้นไม้ดิต้นไม้เนี่ย
Watch out!
ยิงมาดิโดนปะ
ไม่โดนพี่
มันยิงอะไรของมันวะ
บ้านนี้
Watch out!
ไม่เห็นเลยวะ
ชั้นสองอะพี่เบียร์
มาพี่อะ
มันจะขึ้นหลังคาผมยิงได้นึง
<laughs>
หมดหมดหมด
Nice.
หมดตี
Mochi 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 easy.
อืมมีคูณแปดว่ะ เก็บไอ้ airdrop ได้นะ
อืม
ไม่ไม่เห็นคน
Marked a location.
เดี๋ยวไม่เห็นคน not not see enemy เหรอ
ไม่เห็นคน
ไม่เห็นคน yeah not
ไม่
yeah ไม่เห็น ไม่เห็นคนเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นคนไว้
yeah yeah
ไม่เห็นคนเลย
ไม่เห็นคนเลย
ไม่
ไม่เห็นเลย it's a that same same
อืม
ไม่เห็นคนเลย
ไม่เห็นไม่เห็นคนเลย
คน
ไม่เห็นคนไม่เห็นคนเลย
ไม่เห็นคน
ไม่เห็นคนเลยคนเลย
โอ้ย no not ready
โอ้โหมันโกง
ไม่เห็น
คน
คน
คนโอ้
เลย ไม่เห็นคน
ไม่เห็นคน
คน is a K K O N
คน เลย โอเค
K O N
โอเค
yeah ไม่เห็น
ไม่เห็นคน Don't see enemy
yeah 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 don't see enemy ไม่เห็นคนเลย
ไม่เห็นคนเลยไม่เห็นคนเลย
เปลี่ยนรถรถมัน
ไม่เห็นคนเลยไม่เห็นคนเลยไม่เห็นคนเลย
Yo, jom masuk bilik.
Nice. Nice.
โอ้ no ปันครบพิธีเนาะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วหลังหิน
Marked a location.
Last guy, last guy. นิ่ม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 
Marked a location.
นิ่มนิ่มนิ่ม
นี่นี่
นิ่มนิ่ม
บ้านหลังรถมา
เฮ้ย
Mati mati.
มันนอนตรงนี้พี่เบียร์ เอ็มเคตรงนี้
ไหนวะ
Watch out!
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยนอนอ่ะ
เฮ้ยมันหัวหัววะเนี่ยปั๊มอยู่ไหนวะน้อง
นอนอยู่ ตรงนี้เลยพี่
Watch out!
เอ้ย
Oh,
โอ้
okay,
ไม่เห็นเลย
ไอ้เฮียนอนเนียนจังวะ
มองไม่เห็นเลย
มันไม่ได้ใส่กระเป๋าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
นอนโคตรเนียน
Thailand have A B C D E.
เย่เย่
Yeah.
A B C D E A B เนี่ย
Oh.
I'm I'm learn I'm learn in Thailand is a
Oh.
In nursery A B C D E F
No, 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 no.
นี่
Uh,
in in nursery Thailand.
the uh, in Thailand A B C is what?
Yeah, yeah. It's a A. Yeah, A.
Eh?
A B C D E. It's a
Oh, in Thailand A B C.
yeah, yeah.
Eh, no, no.
อ๋อ
How to uh fast
Lang Thai language.
fast learning. Thailand.
หน้าพี่อีกตัว
อืม
No, he no stupid. ปันระวังนะ
Oh, oh.
บ้านไหนวะ
บ้านพี่เบียร์
รู้แล้วบ้านพี่หาไม่เจอ
น่าจะบ้านนี้
Watch out!
พี่มีดับ
สองสุดท้ายด้วย
เห็นละอยู่บ้านนี้
Watch out!
Headshot, headshot. Oh,
โอ้ behind the wall.
behind the wall.
Yeah, yeah. หลังกำแพงไอ้ปันตัวหนึ่งโอ้ what ปั๊มอยู่หลังกำแพงอะน้อง
กำแพงไหนวะพี่
โอ้ no
อ๋อเห็นละ
เจ็บนะ โลตัว
อืมอืม
ขับได้นะพี่ล็อกให้
กำแพงนะ
เออ เป็นกันเองมาตัว
Marked a location.
ตัวปะ
มั้งหนึ่งละเหลือตัวท้ายแล้วพี่เบียร์
มันวิ่งอยู่นะ
Watch out!
หนึ่งหนึ่งหนึ่งตรงมาเลยวิ่งมาละเหมือนแต่เพื่อนมั้งตรงนี้เลยพี่เบียร์ปั๊มยา
Watch out!
โดนปะ
อยู่ตรง นี้
Watch out!
ไม่ลงมาโดนเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
โอ้ what the fuck เชื่อไม่ตายได้ไงวะ
Marked a location.
Wah.